ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็มีโอกาส ได้น้อมระลึก ในชีวิต การเวียนว่ายตายเกิด นะของพวกเรา ชาวโลก ถ้าหากว่าเราไม่มีสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวยึดถือเป็นกำลังใจ ชีวิต ของเราประกอบไปด้วยความคิดตามกระแสโลก และอาจจะคิด ไปมาก ยาวไกล และก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตน และเป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้เกิดความ นะเบียดเบียนกันในสังคมชาวโลก แต่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องน้อมเพื่อควบคุมตนเอง ก็ต้องมีหลักเกณฑ์ มีแนวทาง ของชีวิต ในการที่ อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงนั้น พวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้สัจธรรมของชีวิต ก็มีทางเลือก ว่าชีวิตนะก็มีการเรียนรู้ ในกระแสโลก ตามจริตวิสัยของแต่ละบุคคล ซึ่งเราเองก็มีโอกาส นะได้พบได้เจอ สังคมในอดีตยุคโบราณ แล้วก็มีโอกาส ใช้ชีวิต สู่การเปลี่ยนแปลงจากโบราณ มาสู่ยุคใหม่ มาสู่ยุค แห่งโลก วิวัฒนาการ จนสามารถสื่อสารติดตาม กันได้ทั่วถึงกัน ในยุคโบราณนะจะต้องใช้ การเชื่อมโยง ทางใจกันเป็นหลัก แต่ยุคสมัยใหม่ใช้เชื่อมโยง ทางเทคโนโลยี ทางวิทยาศาสตร์ แต่ทั้งหมดทั้งปวง จะต้องน้อมสู่ความเป็นจริงของชีวิต ก็คือการเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าหากว่าเรามีโอกาสน้อมเรื่องความเกิดแก่เจ็บตาย เนี่ยเราก็น้อมพระธรรมคำสอน คู่กันไปด้วย จะทำให้ เราใช้ชีวิตในเบื้องต้นก็ดี ในท่ามกลางก็ดีนั้น จะประกอบไปด้วย ความคิดความรู้สึกควบคุมตนเอง ถึงใจเขาใจเรา อันนี้เป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตประจำวัน คำนึงถึงวัยนะซึ่งโลกเปลี่ยนแปลง วิวัฒนาการนะสืบเนื่องกันมา จนถึงปัจจุบันการ ก็ยังมีการพัฒนากันไป นะเรื่อยๆแต่สิ่งที่เราจะต้องควบคุมตนเองในเบื้องต้นในท่ามกลาง ต้องคำนึงอย่างยิ่งถึงใจเขาใจเรา นะถ้าหากว่าเรา ตัวเราเอง นะไม่ประสงค์จะได้ยินได้เห็น แล้วก็ได้มี สู่การกระทำให้ต้องทุกข์เดือดร้อน ก็เชื่อเหลือเกินถ้าเราน้อมถึงใจเขาใจเรา ก็ทำให้เรามีกัลยาณมิตร ถึงบั้นปลาย นะพอสมควรได้ ถ้าหากว่าเราไม่คำนึงถึงสิ่งที่ มีความละอายต่อบาป ไม่ทำร้ายตนและคนอื่น ก็ทำให้เรา ยึดมั่นในโลกแห่งทันสมัย ไม่มีความเข้าใจเรื่องชีวิตไม่เที่ยง ไม่ได้เข้าใจเรื่องจิตใจ จะต้องไปสู่ผลของกรรม ไม่ได้น้อมถึงพระธรรมคำสอนหรือสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ความจริง ในเรื่องชีวิตไม่เที่ยงเสียก่อน ชีวิตไม่เที่ยงความจริงก็เป็นธรรมะนะซึ่งทุกคนก็ได้พบได้เจอกันอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขเสียก่อนก็จะต้องมีชีวิตในเบื้องต้นในท่ามกลาง แล้วก็ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างไร ให้มีการระมัดระวังเตรียมเนื้อเตรียมตัว พอถึงบั้นปลาย เราจะทำตัวกันอย่างไร แต่ไม่ใช่ถึงบั้นปลายชีวิตเรายังเป็นคนขี้โกรธขี้โมโห นะมีความอยากได้อยากมีอยากเป็น นะอยากจะได้เบียดเบียนสังคมเพื่อจะให้ ตนนั้น นะเจริญทางเดียว ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีเครื่องตักเตือนตัวเราแบบนี้ ก็แน่นอน เราพัฒนาตน หาวิชาความรู้หาแนวทางของชีวิต นะถูกฝึกฝนตนไว้ซ้ำๆประจำประจำก็อาจจะทำให้เราหลงไปในกระแสโลกจนขาดการยับยั้งชั่งใจ จนไม่รู้ว่าใจเขาใจเรานั้นเป็นอย่างไร และไม่รู้ว่าชีวิตนั้นไม่เที่ยงนะวันต่อวันนั้น อาจจะเกิดขึ้นกับทุกคนกับตัวเราได้ เหตุเหล่านี้เองจะทำให้เกิดความรู้สึกรุ่มร้อนภายในใจของตน นะทั้งๆที่ตนนั้นก็ได้ครอบครอง ปัจจัยนะต่างๆไว้มากมายเกินความจำเป็นด้วยซ้ำไป แต่ด้วยความหลงของชีวิตนะไม่ได้เข้าถึงการ พิจารณาธรรมในเรื่องความไม่เที่ยง นะพระธรรมคำสอนก็มีวิธีการให้เราเดินทาง ไปสู่ท่ามกลางบั้นปลายนั้น ด้วย ทานด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา นะปัญญาก็ต้องเลือกสองทางกระแสโลก คู่กับกระแสธรรม ก็คือจะต้องมีความละอายต่อบาปไปด้วย ถ้าหากว่าเรามีความละอายต่อบาปไม่ได้หมายถึงเรางอมืองอเท้า ไม่ขยันหมั่นเพียร นะเพียงพอก็พอไม่หยุดหยุดย่อไม่ยอมเคลื่อนไหวตน ในการที่ จะพัฒนาชีวิตพัฒนาสังคม ให้คู่กันไป แนวทางผู้สูงวัยนะถ้าเราสั่งสมคู่กันระหว่างกระแสโลก คู่กับกระแสธรรมนั้น จะทำให้เราไม่ตรึงเครียด มนุษย์เราเนี่ยประกอบไปด้วย ร่างกายประกอบไปด้วยจิตใจความรู้สึกนึกคิดถูกการสั่งสมไว้ อย่างไร ถ้าหากว่าเราสั่งสมไว้ทั้งกายและใจสั่งสมความไม่เที่ยง ไม่ได้หมายถึงเรา จะหมดเรี่ยวหมดแรงนะเห็นความสลดสังเวช ความสลดหดหู่ของสังคมนั้น จะมี การ พัฒนายิ่งขึ้นหรือไม่ เป็นเครื่องเตือนเราเสมอว่าถ้าหากว่าเราเดินทางไปสู่สูงวัย ควรจะต้อง นะเตรียมการเสียก่อนตอนวัยท่ามกลาง ไม่ใช่หมายถึงเราจะ หมดวาระหน้าที่แล้วค่อย แก้ไข ตอนนั้นก็หมดโอกาสการแก้ไขนะซึ่งเราก็ได้เห็น ในสังคมความเป็นจริงนั้น ก็จะอับเฉาเศร้าหมองกันมากมายทีเดียว เพราะไม่ได้มีการพัฒนาการให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านในบั้นปลายชีวิต นะอยู่แต่ในสถานที่ ที่เราพึงพอใจ แต่ความพึงพอใจก็ขาดตกบกพร่อง ถึงประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะจะเห็นว่าสิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านในบั้นปลาย เพราะเราไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรม ไม่ได้มีความละอายต่อบาปหรือไม่ก็ต้องมีการตรวจสอบพฤติกรรมของตนกัน การที่เราเรียนรู้พระธรรมคำสอน การเป็นผู้ให้นั้นหมายถึงการมีจิตใจมีความมุ่งมั่น ที่จะเดินทางไปสู่ชีวิตบั้นปลาย นะด้วยความเบิกบานของตน เมื่อเราเป็นผู้ให้เราจะเป็นผู้ที่เบาเป็นผู้ที่มีรู้สึก ตนนั้นทำประโยชน์ในสังคมโดยที่สังคมอาจจะไม่รับรู้ ด้วยซ้ำไป นี่คือเรียนรู้มีความละอายต่อบาปตามพระธรรมคำสอน และก็เรียนรู้เรื่องชีวิตไม่เที่ยงตามพระธรรมคำสอน ชีวิตเนี่ยเราประกอบไปด้วยการตักเตือนตัวเรา ด้วยศีลด้วยพรหมวิหารสี่ การที่เรามีพรหมวิหารสี่นะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แต่มนุษย์เราใช้ชีวิต สิ่งที่ต้องคำนึงอย่างยิ่งก็มีความเมตตาเป็นหลัก แล้วก็ต้องมีเหตุมีผลในการที่จะมีความเมตตานั้น ด้วยความระมัดระวังไม่ประทุษร้ายตนและคนอื่นอีกด้วย ตนเองด้วยต้องเมตตาตนเองและก็เมตตาผู้อื่นคู่กัน การที่เราจะเรียนรู้เรื่องวางใจ นะสิ่งที่เรา อยู่กับโลกสังคมที่เป็นจริงนั้น ก็จะมี หมู่คณะต่างๆหลากหลายวัย หลากหลายชาติ หลากหลายศาสนา แต่สิ่งที่เราจำเป็นเหลือเกินนะที่จะต้องตักเตือน ตัวเราเสมอว่า ชีวิตไม่เที่ยง เมื่อเราเตือนชีวิตไม่เที่ยงน้อมระลึกเราจะมีสติ เห็นความรู้สึกของกายของใจของการรับรู้ เพื่อจะให้อบรมตน ด้วยความยั้งคิด เป็นเบื้องต้น และก็เป็นเครื่องตักเตือนตัวเราเสมอว่า เราต้องมีเมตตาให้ตน เมตตาให้คนรอบข้าง เมตตาให้สังคม ตามเหตุตามสมควรที่เราสามารถจะทำได้ จะเป็นได้ และการวางใจเป็นเรื่องสำคัญ นะอย่างยิ่ง การวางใจเนี่ยนะถ้าที่เท่าที่พวกเราพุทธบริษัทสี่มีการฝึกมีการอบรม วางใจเนี่ยต้องมีถึงสามเนื้อสภาวะที่เราสังเกต ถ้าคำพูด มาสอนตัวเราเป็นเบื้องต้นนั้น ก็ใช้พระธรรมมาหล่อเลี้ยง ประคับประคองตักเตือนยับยั้งตน นะเรื่องบางเรื่องซึ่งเราไม่สามารถที่จะประสงค์ไปให้ ตนนั้นนะมีความรู้สึก ถูกอกถูกใจได้ นะหรือโดนกระทบกระทั่งจนเกิดความเสียอกเสียใจ เกิดความโกรธเกิดความน้อยใจ เหล่านี้ก็จะต้องใช้พระธรรมน้อมระลึก ยังไม่ทำลายได้แต่เราน้อมระลึก ยับยั้งควบคุมเบี่ยงเบน เพื่อจะไม่ให้ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเป็นความโกรธความหงุดหงิด หรือสิ่งที่เราอยากได้อยากมีนั้น นะยอมรับกับพระธรรมว่าต้องวางใจ อันนี้เป็นพื้นฐานต้นๆแรกๆที่เราจะต้องยับยั้งตนประคับประคองตน จากการที่เรายึดมั่นในศีลนั้น ประคับประคองก็ต้องเบี่ยงเบนหลีกเลี่ยงมิฉะนั้น ความทุกข์ในใจจะประทุษร้ายตน จึงจำเป็นต้องประคับประคองการให้ ปลอดภัยก็คือการหลีกเลี่ยง นะไปก่อน เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องเรียนรู้เป็นเบื้องต้นอย่างนี้ พอเราได้ยินได้ฟังพระธรรม ในพรหมวิหารสี่ก็ต้องมีเมตตา นะแล้วก็มีบอกการวางใจนะ ทีนี้เนื่องจากเบื้องต้นแล้วก็จะมีท่ามกลาง ท่ามกลางจะต้องเป็นผู้ที่ฝึกอบรมไปด้วยสมาธิอบรมไปด้วยสติ นะที่ เขาเรียกเห็นสภาวะธรรมของตน นะเห็นความไม่เที่ยงของตนทั้งกายและจิตใจที่มีสภาพการเกิดขึ้นได้ นะจนกระทั่งสู่อาการน้อยใจสู่อาการโกรธ สู่อาการอยากมีอยากเป็นต่างๆเหล่านี้ ก็ก็เรียกว่าการวางใจในท่ามกลาง นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเรียนรู้มีการฝึกมีการอบรม จึงจะสามารถเห็นสภาวะธรรมที่การเกิดขึ้นไม่เที่ยงนั้นในกายในใจ นะสองเนื้อละสองสภาวะในคำว่าวางใจ ในสภาวะที่สามก็เป็นเรื่อง บุคคลที่สามจะต้องเข้าถึงกระแสการ เห็นความไม่เที่ยง มาเนิ่นนานสืบเนื่องจนไม่ไม่สามารถจิตใจจะร่วม ไปเกิดความยึดมั่นได้ นะจนกระทั่งวางการยึดมั่นถือมั่น ทำให้ใจนั้นไม่เกิดเป็นทุกข์จากการได้เห็นได้ยิน จากการอยากมีอยากเป็น นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ในเนื้อที่สามในคำว่าวางใจนั้น ก็จะต้อง บุคคลที่มีสติมีปัญญา เข้าถึงการยอมรับความจริงในชีวิตในร่างกายในใจ จนจิตใจนั้นหมดการเกิดขึ้น ของความทุกข์ทั้งปวงจึงเกิดความวางใจ อันนี้ต้องเป็นผู้ที่ฝึกที่อบรมประพฤติปฏิบัติตนนะจนกระทั่งจับต้อง นะพระธรรมคำสอน เข้าไปในจิตในใจถ้าเราเรียกกันภาษาปฏิบัติ พัฒนาเขาเรียกว่าเป็น หมู่สงฆ์ ก็ต้องเป็นเนื้อ ค่อนข้างจะเป็นบั้นปลายด้วยซ้ำไป นะจึงจะสามารถเข้าถึงกระแสการวางใจจากความเป็นจริง ที่จิตใจนั้นหมดการเกิดการยึดมั่น นะเพราะทุกเราทั้งหลายเนี่ยสำคัญ ที่จะต้องพิจารณาชีวิตในบั้นปลายของเรา นะสูงวัยจะต้องมีเหตุมีผลอยู่สม่ำเสมอว่า ถ้าลูกหลานของเราประสงค์จะเรียนรู้เราก็สมควรที่จะให้ความรู้ ให้สิ่งที่เป็นกำลังใจ และก็ถูกต้อง ของการมีชีวิตในเบื้องต้นในท่ามกลางในบั้นปลาย ไม่ให้ลูกหลานของเรานั้น นะเชื่อมั่นหลงไปในทางกระแส การยึดมั่น แต่การที่เรายึดมั่น เป็นฐานแรกๆที่เราต้องเรียนรู้ชีวิตในเบื้องต้น ยึดมั่นในความรู้สึกการใช้ชีวิต ยึดมั่นในสิ่งที่มีศีลธรรมเกิดประโยชน์อย่างไร นะยึดมั่นในเส้นทางแห่งสัมมาทิฏฐินั้น นะก็จะต้องยึดมั่น แต่สิ่งที่ยึดมั่นเป็นการเดินทางฝ่ายสัมมาทิฏฐิ นะแต่ถ้าหากว่าเรา คลายการยึดมั่นนั่นหมายถึงเรา เขาเรียกว่าสิ่งที่ควร ได้คิดได้พูดได้ทำก็ทำ สิ่งที่ไม่ควรจะคิดจะพูดจะทำก็ไม่ไม่ควร เพราะฉะนั้นต้องหยุดเป็น เคลื่อนไหวเป็น มีเมตตาให้รู้ตัวตน การวางใจ นะก็ต้องรู้เหตุของการที่ จะคิดจะพูดจะทำกัน เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ จากประสบการณ์ชีวิตเบื้องต้นท่ามกลาง ก็เป็นโรงเรียนให้เราได้พิจารณาพอถึงบั้นปลายชีวิต ควรจะทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ควรจะมีการเรียนรู้เรื่องเมตตา นะประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อุเบกขาก็ต้องประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เป็นการประคับประคอง ไปก่อน นะก็เป็นสิ่งที่ยากในการที่เรา จะวางใจได้สมบูรณ์ถ้าหากว่าเราทั้งหลายไม่ได้ฝึกอบรมตน ให้มีสติมีปัญญา มีสมาธิ ที่มุ่งมั่น การจับต้องการเข้าถึงนั้นก็ไม่ได้ของง่ายแต่เราใช้ แนวทางดังกล่าว เพื่อให้เกิดมีความละอายต่อบาปกัน วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ